สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของการตีบวกนั่นเองครับว่าระหว่างตัวธรรมดากับตัวตีบวกไหนดูน่าสนใจกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนั่นเองนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยในตอนนี้นะครับพี่ก็ซื้อตอเรสมานะครับด้วยความที่นะครับนักเตะนะครับ ถ้าซื้อ ในตลาดนะครับตอเรสเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 3.9 ล้านนะครับ ถ้าตีบวก 1 ครั้งเนี่ยต้องใช้ตอเรสนะครับเนี่ยเพิ่มแรงตรงนี้ครับถ้าจากเม็ดเทานะครับมาเม็ดเขียวนะครับใช้ตอเรส1ตัวนะครับแล้วก็ถ้าจากเม็ดเขียวมาเม็ดฟ้าหรือว่าเม็ดน้ำเงินนี้นะครับก็อีก1ตัวประมาณนี้นะครับนะซึ่งก็จะใช้2ตัวสรุปว่าก็จะอยู่ที่ประมาณสัก10ประมาณสัก4ล้านคูณ3ก็12ล้านนะครับแต่ทั้งนี้ฮะ การที่จะทำเม็ดฟ้าเนี่ยมันจะต้องเทรนไปที่10นะครับแล้วก็ถึงจะตีบวกได้นะครับทีนี้ถ้าเราจะเอาเม็ดฟ้าไปที่เม็ดแดงต่อนะครับมันจำเป็นจะต้องหานักเตะนะครับที่เป็นตอเลสอีกตัวหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยครับโอกาสมันอยู่ตรงนี้ครับเขาบอกว่าตัวละ 10% นะครับ เหมือนกับว่าเลเวลจากฟ้าไป แดงนะครับจะใช้ประมาณสัก4ตัวนะครับในส่วนของโอกาสติดนะครับมันก็จะมีจำนวนนักเตะนะครับ จำนวนการ์ดที่ จะต้องถ้าอยากจะได้ 100% ก็จะต้องใช้ตามโควต้าที่เขาบอกนะครับแต่ว่าหลักๆถ้าจำไม่ผิดนะครับจาก เม็ดที่จะไปเม็ดส้มนะครับ จากเม็ดอะไรวะเม็ดม่วงที่จะไปเม็ดส้มนะครับมันจำเป็นจะต้องถ้าอยากจะ 100% นะครับต้องใช้ตอเลสอยู่ที่ประมาณสัก10ตัวนะครับ พูดง่ายว่าตัวละ 10% นะครับ10ตัวก็โอ้โห40ล้านเลยนะครับที่แบบจะการันตีแน่ๆนะครับดังนั้น เดี๋ยวเราไปดูราคาตรงนี้กันดีกว่าครับไปดูราคาตอเลสกันดีกว่า นะครับตอเลส1ตัวนะครับ อยู่ที่นะครับ อุ้ยโทษทีฮะเนี่ยมันจะมีประมาณ4ล้านเนาะตีกลมๆแล้วกันนะครับ4ล้านนะครับถ้าจะเป็นตอเลสมาที่เม็ดเขียวเนี่ยถ้าเราจะตีเองนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ8ล้านนะครับ8ล้านนี่คือ ยังไม่รวมเทนนะยังไม่รวมเทนนะครับ เทน5แล้วก็ใช้ตอเลสอีก1นะครับก็อันนี้ก็อาจจะไม่แพงมากแต่ถ้าจะ มาที่เม็ดฟ้าเนี่ยนะครับเม็ดฟ้าเนี่ยมันจำเป็นจะต้อง จะ พอเขียวตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับมันจะเริ่มต้นใหม่นะครับตรงเทนตรงเนี้ยเราต้องเทนไปที่10นะครับเราถึงจะตีให้เป็นเม็ดฟ้าได้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมัน ข้อ เขาเรียกว่าความเปลืองนะครับความแพงมันก็คือการที่เอานักเตะมา train นี่แหละให้มันเลเวล10นะครับแล้วก็จะต้องใช้ตอเลสอีกตัวหนึ่งเพื่อที่ตีบวกนะครับไปตีบวกที่บวก2นะครับอันนี้บวก1อันนี้บวก2นะครับเนาะนี่แหละมันก็เลยแพงดังนั้นเนี่ยการที่เราจะซื้อเนี่ยถูกกว่านะครับเนี่ย จะเห็นว่า 4 ล้านอ่ะ4ล้านคูณ3นะครับก็ 12 ล้านเนี่ยถ้าซื้อในตลาดเนี่ยที่ 11 ล้านเองนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปตีบวกเองนะครับเนี่ยเขาตีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แค่ตีบวกเพิ่มจาก0ไป15นะครับตัวนี้มัน max สุดที่15นะครับบวกสามารถ train ได้ที่15นะครับ ถ้าเราจะ train 20แล้วก็ ตีบวกไปที่ ตรงนี้15นะครับแล้วก็ใช้ตอเลส นะตามโอกาสนะครับไม่แน่ใจว่าใช้กี่ตัวเหมือนกันนะ จากเม็ดเขียวไปเม็ดม่วงที่จะได้ 100% อาจจะไม่จำไม่ผิดไม่2ก็4ตัวนะครับแล้วตรงนี้ไม่4ก็อะไรประมาณนี้ครับแต่ที่แน่ๆคือจาก เม็ดแดงนะครับโทษทีบวก4นะครับไปที่บวก5คือเม็ดส้มเนี่ยครับจำเป็นจะต้องใช้10ตัวเพื่อที่จะการันตี ให้ไม่แตกนะครับให้แบบว่าติด 100% นั่นเองครับซึ่งการ train ก็แพงมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเม็ดส้มนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับการซื้อ ในตลาดนะครับถูกกว่านะครับการที่เราจะ ต้องตีบวกเองนะครับจากนี่มานี่นะครับโอ้โหเปลืองกว่านี้นะครับเอาง่ายๆนะ ซื้อดีกว่านะครับ55ล้านเนี่ยถ้าอยากจะใช้ตอเลสจริงๆนะครับซื้อเอาดีกว่านะครับ <coughs> แต่ว่าถ้าซื้อเสร็จนะครับเราจะจำเป็นจะต้องไป train อีกทีหนึ่งให้เป็นเลเวล ให้เป็น30นะครับเพื่อที่มันจะได้ ในเรื่องของ stat ที่สูงกว่าทีนี้เดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัวนักเตะของพี่นะครับพี่ train ไปแล้วนะครับตอเลสตอนนี้ อยู่ที่เลเวล15แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทียบกับเอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้ของพี่ก็ราคาใกล้เคียงกันนะ อยู่ที่ประมาณสัก14ล้านนะครับเนี่ยจะเห็นว่านะครับ เนี่ยจะเห็นว่านะครับเนี่ยอันนี้เลเวลOVR 90 อันนี้ 91 นะครับ train เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับจะเห็นว่า speed ของตอเลสล่างนี้ครับเนี่ย112 อันนี้เอ็มบัปเป้ OVR สูงกว่าก็จริงแต่ว่าแค่103นะครับอันนี้บวก5ด้วยนะนี่ บวก5นะครับนะ107นะครับเนี่ยจะเห็นว่า stat นะครับในเรื่องของ speed นะครับในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างสูงกว่านะครับเนี่ยครับสูงกว่านะครับ หลายๆอย่างสูงกว่านะครับ ก็มีบ้างที่แบบ drop กว่าเอ็มบัปเป้นะครับก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า stat สำคัญเนี่ยสูงกว่าแน่นอนนะครับเนี่ยครับ เนี่ยมีแค่แบบแพ้นิดหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ฟรีคิกอะไรพวกนี้เส้นโค้งอะไรพวกนี้ไอ้โทษทีครับเปิดบอลอะไรพวกนี้นิดหน่อยนะครับการส่งบอลอะไรพวกนี้อาจจะส่ง แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับการ train พวกนี้ ดูเขาเรียกว่าราคามูลค่าเท่ากันนะพี่ซื้อมาที่ประมาณสัก 11.9 ล้านแล้วก็ train ไปประมาณสัก1.5 ล้านอ่ะก็ประมาณสัก13 ล้านนะครับแต่ว่า stat ที่ได้มานี่คือคุ้มแน่นอนนะ แต่ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเราจะ train แบบนี้นะครับจำเป็นจะต้องใช้ไปยาวๆนะเพราะว่ามันเสียดายค่า train นะครับ ที่เราจะได้มาในตลาดนะครับคือเม็ดฟ้าแล้วก็ศูนย์นะครับ การที่เราจะ train 15เนี่ยก็ต้องใช้เงินประมาณสัก ที่พี่ใช้ประมาณสักเกือบ2 ล้านเหมือนกันนะครับ train ไปจาก0มาที่15เนี่ยประมาณ2ล้านนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเจียดเงินไว้ เพื่อที่จะ train ด้วยนะครับนะเราจะได้แค่เม็ดฟ้ามานะครับ ถ้าเราจะทำให้เลข 15 ก็มีเงินควรจะมีเงินสัก 2 ล้านนะครับ วิธีการหานักเตะนะก็ประมาณนี้ครับ พี่ก็จะใช้ตัวนักเตะ OVR 65 นะครับนะก็ตำแหน่งอะไรก็ได้นะครับ ตำแหน่งอะไรก็ได้นะครับเนี่ยครับ เราจะเห็นว่า เนี่ยเราก็กดตรงที่มูลค่าตรงนี้ครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 13,000นะครับ 13,000 EXP จะอยู่ที่ 120 ครับตรงเนี้ยก็ อันนี้ก็ไปพิจารณากันอีกทีนะครับ พี่ว่าตัว 65 หาไม่ยากหาไม่ยากแป๊บเดียวก็ train ได้นะครับเนี่ยครับ รับต่ำสุด 12,000 มาก็ได้ครับ EXP อยู่ที่ 120 นะครับ จะใช้กี่ตัวก็ตามเลเวลเลยนั่นเองครับนะ ก็ประมาณนี้ครับในการ train ก็ไม่ยากแต่ว่าจำเป็นจะต้องใช้เงิน ประมาณหนึ่งนะครับ นะซึ่งพอ train เสร็จก็ดูน่าใช้นะครับ ดู speed ดีดู stat ข้างในเนี่ยโอเคเลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับนะก็อาจจะเป็นมิติใหม่นะครับในการเล่นนะครับ เราอาจจะแบบติดมิติเดิมๆก็คือ ซื้อตัวดีๆมานะครับ ตัว top ๆมานะครับนะ แต่ว่า พอเทียบกับนักเตะที่บวกนะครับ ที่ตีบวกนะครับ ไส้ในของนักเตะที่ตีบวกเนี่ยดูโอเคกว่านะครับ ดูน่าจะใช้งานได้โอเคกว่า ดู stat ดีกว่าคล่องกว่าพลิ้วกว่านั่นเองครับเนาะก็มาเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าใคร ดูแล้วแบบน่าจะตีบวกนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็วิธีที่ง่ายสุดแล้วก็คุ้มสุดนะครับ ไม่ต้องตีเองนะครับ ไปซื้อในตลาดแล้วก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับเดี๋ยวค่อยรีวิวตอเลสกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้มาคุยในเรื่องของการตีบวก ให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับนะว่า ข้อดีของการตีบวกคือแบบ stat ข้างในเนี่ยมันดูจะโอเคกว่านั่นเองครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ